สวัสดีครับ คุณอ๋อมและคุณผู้ชม วันนี้ผมเต้ยวุฒิกรสินธวัฒน์จะพาท่านมาที่โรงแรม The Oriental Residence พาท่านมาชิมร้านอาหารฝรั่งเศสชื่อดังระดับมิชลิน ไปครับ เดี๋ยวเราไปด้านในกันเลย
วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาพบกับเมนูเด็ดของร้านกันเลยค่ะ เมนูแรก lobster salad เป็น lobster จากแคนาดาเลยนะคะ ซึ่งผสมผสานซอสต่างๆ ได้อย่างลงตัว ส่วนเมนูที่ สอง นั้นเป็นหอยนางรมจากไอซ์แลนด์ เพราะอุณหภูมิของน้ำทะเลที่ต่ำ จึงทำให้หอยเนี่ยมีรสชาติหวานแล้วก็กรุบกรอบยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนเมนูที่ สาม เป็น scallop จากสแกนดิเนเวียน ที่ผสมผสานมาพร้อมกับลาวิโอรี่หมึกดำ เห็นแล้วลงตัวเข้ากันสุดๆเลยล่ะค่ะ ส่วนเมนูที่ สี่ นั้นเป็นปลาทอบอดจากฮอลแลนด์ ที่เสิร์ฟมาพร้อมกับซอสเลมอน ดูช่างเข้ากันเข้ากันซะเหลือเกินเลยค่ะ และเมนูสุดท้ายนะคะ เมนูของหวานเป็นการรวมตัวกันของเหล่าเบอร์รี่ ที่เข้ามาอยู่ด้วยกันแล้ว ถือได้ว่าเป็นคอร์สที่ลงตัวสุดๆไปเลยละค่ะ
chef ครับ please introduce yourself to our audience.
Ah, สวัสดีครับ
chef Henk Savelberg นะคะ คุณผู้ชมเรียกได้ว่าเป็น chef ฝีมือระดับต้นๆของยุโรปเลยก็ว่าได้ แถมยังได้รับ Michelin star ถึง สี่ ร้านกันเลยล่ะค่ะ
What will you serve us today?
We serve, I make a salad. With the main thing is lobster from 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 um, Canada.
ซึ่งกุ้ง lobster จากแคนาดานะคะคุณผู้ชมจะมีรสหวานและเนื้อกุ้งที่สดนั้นจะให้ความหนึบกรอบ จึงทำให้เมนูนี้เนี่ยอร่อยมากยิ่งขึ้นละค่ะ
Yuzu is a really
ยูสุ ท่านผู้ชมครับยูสุนี่เป็นส้มที่มาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ
yuzu.
แล้วก็มีน้ำมันนะครับ แล้วก็นี่กำลังโรยเกลือ อันนี้เป็น lobster cream นะครับท่านผู้ชมครับอ๋อหยอดลงไปในหลุมที่ทำเป็นผักนะครับ อันนี้เป็น lobster นะครับคุณผู้ชมฮะที่คลุกแล้วนะครับ ก็เอาไปแช่เนยนะฮะท่านผู้ชมฮะ chef กำลังขูดตับห่านลงไปนะครับ เป็น frozen foie gras นะครับ It's done.
It's done, finished. First course is the lobster salad with
จานนี้นะครับมันพิเศษตรงที่ว่าเขาใส่พริกแกงลงไปนะครับ แล้วก็ใช้ส้มยูสุนะครับของญี่ปุ่นเนี่ยมาทำเป็น dressing แล้วก็มีโฟกาขูดลงไป ซึ่งปกติเนี่ยอาหารยุโรปเนี่ยเขาจะโรยด้วยชีสนะครับ แต่ chef เฮงเนี่ยก็ใช้ด้วยโฟกราเป็นอะไรที่แปลกนะครับรสชาติก็อร่อย Let's start the, the next one, please.
This is the, the oyster, yes.
Oyster โอเคครับ คุณผู้ชมฮะเชฟเฮงเลือกใช้หอยนางรมที่ดีที่สุดนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยในบ้านเราเนี่ยร้อยละเก้าสิบเนี่ยจะใช้ควินแคลร์นะครับ เป็นหอยที่มาจากประเทศฝรั่งเศส ซึ่งหอยที่มาจากไอร์แลนด์นี่ผมไม่ค่อยเจอนะฮะ นี่น่าจะเป็นไม่กี่เจ้านะครับ แล้วก็รสชาติเนี่ยเขาทำเหมือนยำเลย แล้วก็ประดับประดาสวยงาม
Next is the, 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 the scallop with ravioli.
ก็ดูไซส์หอยนะครับ chef เฮงเนี่ยใช้หอยเชลล์ที่มาจาก Norwegian นะครับ แล้วก็เขาเสิร์ฟกับราวิโอลี่หมึกดำนะครับ ข้างในก็ใส่เป็นปลาหมึกกับหอยนะครับ หอยนี่ก็มาจากฝรั่งเศส ชุยชุยมันจะหนึบๆตัวปลาหมึกนะ
Yeah.
ผมจะบอกว่าไม่ต้องใส่เกลือพริกไทยเลยนะฮะ chef ทำมาอย่างเรียกว่าซอสทุกอย่างเนี่ยกลมกล่อม แล้วก็ตัววัตถุดิบเนี่ยค่อนข้างสดนะครับ ใช้ได้
The, the turbot.
เทอร์โบนะครับ อืมท่านผู้ชมลองดูนะฮะปลา turbot เป็นปลาตัวแบนนะครับ เป็นปลาเหมือนกับปลาลิ้นหมา แต่ว่าอันนี้ตัวใหญ่ท่านดูเนื้อหนามากนะครับ อันนี้ก็ cross culture กันนะครับท่านผู้ชมครับ อันนี้เป็นถั่วแระญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็มากับเห็ดมอเรล แล้วก็มี white asparagus รวมทั้งปลา เดี๋ยวเราจะมาลองทานดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ รสชาติ รสอันนี้มันจะออกเปรี้ยวๆนะครับ ด้วยความที่เขา chef เขาวางเป็นตัวเลมอนเอาไว้ด้วย
The main thing is strawberry, but there's many things. It's, it's um, uh, lemon, strawberry.
สวยงามครับคุณผู้ชมฮะ ดูแล้วแบบว่าแม่จริงๆ <laughs> แล้วก็รวมเขาเรียกว่ารวมเบอร์รี่นะฮะ ดูแล้วเห็นแล้วแบบไว้ทาล้างปากในคอร์สสุดท้ายนะครับ
พลาดไม่ได้เลยนะคะกับงาน Bangkok Gourmet Festival ภายในงานจะพบกับ chef ระดับ michelinstar และสุดยอด chef จากเมืองไทย อีกทั้งร้านอาหารสไตล์ fine dining ร้านเบเกอรี่ชื่อดัง และเครื่องดื่มนานาชนิด เทศกาลอาหารเต็มรูปแบบครั้งแรกของเมืองไทย Bangkok Gourmet Festival ในวันที่ สี่ถึงหก พฤศจิกายนนี้ที่ Royal Paragon Hall สามารถติดตามข่าวสารได้ที่ Facebook Fanpage หรือเว็บไซต์ตามที่ขึ้นอยู่ด้านหน้าจอได้เลยค่ะ
สำหรับวันนี้ฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบพระคุณครับ chef ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ